สวัสดีครับ หากทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารและเรื่องราวดีๆกับทางช่องของเราด้วยนะครับย้อนคำทำนายหมอปลายพรายกระซิบเคยเตือนให้ระวังให้ดีเดือนตุลาคมรุนแรงที่สุดของปี ผู้สื่อข่าวรายงานว่าหมอปลายพรายกระซิบอีกหนึ่งหมอดูคนดังของประเทศไทยได้เปิดคำทำนายผ่านทางรายการแฉช่วงหนึ่งระบุถึงสถานการณ์เน้นย้ำว่าปีนี้น้ำจะเยอะถึงเดือนพฤศจิกายนแล้วจะดีขึ้นจากนั้นต้นปีหน้าปี 2567 ก็แห้งแล้งอีกช่วงนี้น้ำค่อนข้างรุนแรงมีเรื่องของเขื่อนที่อันตรายเขื่อนหรือที่เก็บน้ำที่มีปูนกั้นแถวแถวเกือบอีสาน ทั้งนี้เดือนตุลาคมถือว่าเป็นเดือนที่แรงมากอย่างที่บอกตั้งแต่บวชปีนี้น่ะคือปีกระต่ายไฟ จะมีเรื่องของไฟการยิงมีควันมีอะไรปะทุและมีเรื่องที่ทำให้ประชาชนเครียดให้ตกใจพอสมควรแต่เดือนตุลาคมที่เหลืออยู่ต้องไหว้พระราหูให้ดีเพราะเกี่ยวกับผลในเรื่องของน้ำเรื่องของการใช้ชีวิตค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะเรื่องของการทำมาหากินทั้งดวงเมืองดวงประเทศพระราหูเข้ามาครั้งนี้การจัดการจะมีปัญหาเรื่องคนมีสีก็มีปัญหาเยอะ เดี๋ยวจะเจอเรื่องของคนใส่ฟอร์มสีส้มจะมาร้อนแรงอีกพระเฉาๆมาแรงอีกพฤศจิกายนหนักกว่าเดิมเรื่องของพระราหูย้ายครั้งใหญ่จะมีเอฟเฟกต์กับหลายอย่างถ้าไหว้ดีท่านเมตตาคนที่ชอบมูจะยิ่งมูได้มากกว่าเดิม ยิ่งมูทางฮินดูน่ะจะดีมาก ประกอบกับสวดมนต์โดยเฉพาะบทยอดพระกันกับบทกรณียะเมตสูตรทุกอย่างจะขึ้นเหมือนยกพานขึ้นเหนือกว่าคนอื่น นอกจากนี้ประมาณไม่เกิน 20 ตุลาคมนี้จะมีเหมือนภูเขาไฟของเราไม่ค่อยเห็นจะมีรอยเลื่อนรอยแยกเกิดขึ้นต้องระวัง ที่เห็นเป็นเทือกเขาเก่าเป็นน้ำ และน้ำลดมาก่อน น่าจะทางอีสานฝั่งเหนือจะมีรอยร้าวขยับหนักๆเลยเดือนพฤศจิกายน ระวังเขื่อนแตกต่างดาวบุกหมอปลายพระกระซิบผ่าดวงเมืองครึ่งปีหลัง 2566 ท่านยมเตือนภัยพิบัติหนักระวังเขื่อนแตก หมอปลายพรายกระซิบผ่าดวงครึ่งปีหลัง 2566 ผ่านทางรายการไทยรัฐทอล์กเผยว่าหลังจากนี้ท่านยมกระซิบให้ระวังในเรื่องของสึนามิมีคำนี้ขึ้นมาเยอะแต่ไม่เสียชีวิตเท่ากับปี 2554 ไม่ใช่สุมาตรามันเปลี่ยนที่เปลี่ยนรอยเลื่อนไปเกิดที่อื่นที่คนน้อยอาจจะมีการเตือนภัยมันก็เลยมีคำนี้ปรากฏขึ้นมาบนหน้าผากเต็มไปหมดหลายครั้งเพราะฉะนั้นน่ะต้องเตือนที่ไหนที่มีภูเขาไฟทั้งน่านน้ำที่มีปะการังสวยงามแถบอินโดบาหลีอาจจะเที่ยวได้แค่กลางปีหลังจากนั้นอาจจะเที่ยวไม่ได้และญี่ปุ่นไปเที่ยวบ่อยๆต้องระวัง ท่านยมพูดมาไม่ต่ำกว่า5ครั้งคำว่าแดนปลาดิบและตรงที่เป็นทางเชื่อมระหว่างน้ำร้อนและน้ำเย็นตรงนั้นน่ะจะเป็นรอยเลื่อนใหญ่หรือรอยแตกใหญ่รอยปะทุใหญ่ที่กระทบได้ไกลส่วนที่ไทยนั้นอาจจะรู้สึกได้ถึงความสั่นแต่ไม่ตายแต่เตือนเขื่อนจะแตกด้วยอายุและไม่ได้ซ่อมบำรุงท่านยมบอกว่าจังหวัดที่มีสอเสือมีต้นไม้เยอะน้ำเยอะฝนตกหนักและเป็นจังหวัดที่คนชอบไปเที่ยวและอีกหนึ่งจังหวัดคือจังหวัดกอไก่ท่านยมให้คำใบ้มาเท่านี้ ส่วนเรื่องของมนุษย์ต่างดาวนั้นจะมามากขึ้น และมีข่าวออกมาชัดเจนพิสูจน์เลยว่าเท่าที่ศึกษามาได้นั้นมีกี่สายพันธุ์และจะมีอีกกี่สายพันธุ์กี่รูปแบบหลายสายพันธุ์ปีนี้จะรู้กันว่ามนุษย์ต่างดาวมีจริงครั้งนี้เขามาเตือนเรื่องของภัยพิบัติดินปะทุไฟปะทุเราจะเห็นพวกเขามากขึ้นในช่วงเดือนเมษายนเพราะอากาศร้อนพื้นที่แห้งที่กว้างที่โล่งเพราะมันจอดง่ายลงง่ายสำรวจง่ายและไม่มีใครเห็น สินแสเข่งอาจารย์ชนทัศน์ฤทัยผ่องผ่าดวงเมืองวิกฤตประเทศไทยหลังเลือกตั้ง 2566 ชี้ความวุ่นวายยังไม่จบดวงชะตาบ้านเมืองตกเหตุอยู่ในเคราะห์และเป็นลางบอกเหตุว่าบ้านเมืองอยู่ในช่วงกลียุคเป็นบันไดแห่งความหายนะล่มสลาย แม้จะเป็นประเทศไทยที่รักยิ่งของเราเพิ่งผ่านพ้นการเลือกตั้ง 2566 ไปเมื่อ 14 พฤษภาคม 2566 มาไม่นานนี้เองล่าสุดทางด้านของอาจารย์ชนทัศน์ฤทัยผ่องหรือสินแสเข่งผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์พยากรณ์แห่งประเทศไทยได้ออกมาผ่าดวงเมืองวิกฤตหลังเลือกตั้ง 2566 โดยใจความระบุว่าประเทศไทยสถานการณ์หลังปิดหีบเลือกตั้งแต่ความวุ่นวายยังไม่จบเพราะเดือนเลือกตั้งคือเดือนพฤษภาคมเป็นเดือนแห่งศัตรูที่ตกดวงชะตากรรมขัดแย้งศัตรูอีกทั้งเจอดาวมฤตยูและตกทูตมรณะเหมือนกินยาพิษให้ประเทศวุ่นวายซึ่งตามคติพราหมณ์ธรรมะของมนุษย์ถูกทำลายถูกปกคลุมด้วยความอาฆาตพยาบาทของอสุรกายและวิญญาณแห่งความชั่วร้ายเหมือนเป็นทูตมรณะถึงเดือนสิงหาคมเดือนแห่งความตายความหายนะแตกแยกรุนแรงให้ร้ายทำลายดวงเมืองจากบุคคลที่เป็นอมนุษย์ผู้มีอวิชชาทำลายให้เกิดความแตกแยกดวงชะตาบ้านเมืองตกเหตุอยู่ในเคราะห์และเป็นลางบอกเหตุว่าบ้านเมืองอยู่ในช่วงกลียุคเป็นบันไดแห่งความหายนะล่มสลายก่อให้เกิดความสับสนวุ่นวายยุ่งเหยิงแตกแยกพลัดพรากจากความโลภหลงชิงชังจากการกระทำของมนุษย์ที่ถูกวิญญาณร้ายอสุรกายเข้าสิงครอบงำหลายคนรอดหลายคนไม่รอดทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ไม่รู้ความดีความชั่วลุ่มหลงในสิ่งที่ตนนั้นทำสวนทางส่งผลถึงบ้านเมืองที่มีแนวโน้มสู่วันสิ้นโลกทั้งกรียุคความปั่นป่วนของบ้านเมืองจากภัยพิบัติสึนามิแผ่นดินไหว เพลิงไหม้ทำลายก่อให้เกิดการปะทะรุนแรงขัดแย้งแตกแยกตายจากเกิดขึ้นและเชื่อว่าประเทศไทยยังคงอยู่ได้แต่ประชาชนคนไทยอยู่ยากเพราะความแตกแยกความคืบหน้าคำทำนายจากอาจารย์พินโย บ้านเมืองไม่สงบจับตารัฐประหารธุรกิจผิดกฎหมายล้นเมืองซึ่งเป็นคำทำนายเกี่ยวกับปี 2566 อาจารย์พินโยพงษ์เจริญนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติเผยคำทำนายดวงเมืองปี 2566 เอาไว้อย่างน่าสนใจว่าอิทธิพลจากพระราหูซึ่งเปรียบเสมือนจอมอสูรโคจรอยู่ตรงราศีเมษทับลัคนาเมืองทับอาทิตย์เป็นตนุเศษของดวงเมืองราหูเป็นบาปพระเคราะห์เรียกว่าเป็นดาวที่ให้โทษมากกว่าให้คุณพระราหูจะอยู่ราศีเมษจวบจน 17 ตุลาคม 2566 และย้ายเข้าสู่ราศีมีนและอยู่ไปอีก1 ปีครึ่ง ตามตำราเผยว่าพระราหูอยู่ราศีเมษมักจะเกิดเรื่องร้ายฉะนั้น คนไทยจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองอย่างเข้มข้นพระราหูนั้น เป็นดาวโมหะจริตส่งผลต่อเรื่องของอบายมุขธุรกิจสีเทานายทุนใหญ่กลุ่มอิทธิพลยังคงครอบคลุมบ้านเมืองอยู่นอกจากนี้ราศีเมษธาตุไฟ ยกพระราศีธาตุน้ำต้องระวังทั้งไฟทั้งน้ำพยากรณ์ได้ว่าจะมีภัยพิบัติครั้งใหญ่เกิดขึ้น เกณฑ์ชะตาบ้านเมืองสอบปัญหาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอิทธิพลพระราหูจรเกิดอุปราคาปี 2566 จะเกิดอุปราคาขึ้น 4 ครั้งความคืบหน้าหมอปลายพระกระซิบเตือนทักษิณชินวัตร ย้อนคำทำนายหมอปลายเตือนทักษิณกลับไทยอันตรายติดคุกปี 2566 ย้อนคำทำนายพูดผ่านทางรายการไทยรัฐทอล์ก เมื่อ 3 กรกฎาคม 2566 หมอปลายพระกระซิบเตือนอดีตนายกทักษิณชินวัตรหลังจากมีกระแสข่าวจะกลับไทย สิงหา 2566 และมีการเลื่อนเรื่อยมาโดยทุกครั้งที่ท่านอดีตนายกบอกจะกลับบ้านไทยรัฐถามหมอปลายเสมอว่าดวงของอดีตท่านนายกจะเป็นอย่างไรหากกลับมาจริงๆและเป็นไปได้กลับมาดีหรือไม่ดีอย่างไร ย้อนคำทำนายอีกครั้งท่านยมพูดทุกครั้งว่าไม่อยากให้กลับเพราะฉะนั้นน่ะจะอยู่ใกล้ๆนี่หรืออยู่ที่ไหนคุณทักษิณเปลี่ยนใจได้นะท่านยมบอกว่าเขาพยายามมากๆถ้าเข้ามาก็เข้ามาแบบลับๆก่อนแล้วถึงจะประกาศแต่ทุกครั้ง เตือนว่าให้รักษาชีวิตตัวเองจะดีกว่าจะไม่ปลอดภัยยอมเสียสัจจะเถอะบอกจะกลับมา 20 ครั้งใช่ไหมคะมีครั้งที่ 21 เถอะเพื่อชีวิตของตัวเองและครอบครัวจะปลอดภัยกว่าถ้ารออีก 3 ปีจะกลับมาแบบพิเศษแต่ถ้ากลับปี 2566 ก็มีโอกาสติดคุก 70-80% อย่างไรก็ตามท่านอดีตนายกทักษิณชินวัตรเดินทางกลับมาถึงเมืองไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อ 22 สิงหาคมและกำลังเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนั่นเองซินแสเข่งผ่าดวงบิ๊กโจ๊กเจอศัตรูอิจฉาริษยาใส่ร้ายทำให้ไปไม่ถึงฝัน สินแสเข่งผ่าดวงบิ๊กโจ๊กสะดุดวิบากกรรมตกเก้าอี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเจอศัตรูอิจฉาริษยาใส่ร้ายอาจารย์ชนทัศน์ฤทัยผ่องหรือสินแสเข่งผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์และนักพยากรณ์แห่งประเทศไทยได้ออกมาผ่าดวงพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติว่าดวงชะตาของบิ๊กโจ๊กถือว่ามีความมั่นคงในตำแหน่งหน้าที่การงานเป็นบุคคลที่ชอบคิดอะไรล่วงหน้าทะเยอทะยานไม่นิ่งอยู่กับที่ส่วนความก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่ของตำรวจนั้น ถือว่ามีความสำเร็จมากในปี 2566 เป็นช่วงจังหวะและโอกาสสูงสุด ในดวงชะตาของบิ๊กโจ๊กตั้งแต่ 2565 ถึง 2566 การเปลี่ยนแปลงการทำงานทุกอย่างเป็นไปอย่างสมบูรณ์แบบที่สุดแต่ในช่วงเดือนกันยายน 2566 ตกดวงชะตาศัตรูถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ผลปะทะเกิดขึ้นก่อให้เกิดปัญหาความขัดแย้งสร้างความไม่ไว้วางใจอิจฉาริษยานินทาว่าร้ายไม่ประสงค์ดียุแย่สร้างความแตกแยกให้เกิดขึ้นนอกจากนี้สินแสเข่งยังบอกอีกว่าถ้าบิ๊กโจ๊กพยายามนิ่งๆเฉยๆพยายามปรับจูน อธิบายให้ฟังทุกอย่างก็จะมีความกระจ่างขึ้น จึงอยากให้ช่วงปี 2566 นี้อย่าท้อแท้พยายามตั้งใจให้ดีเพราะโอกาสและความหวังนั้นยังมีอยู่